ค่ะสำหรับคลิปวันนี้ค่ะนี่ก็จะมาแชร์เมนูวิธีการชงชาเขียวค่ะ คือจะบอกว่าเนี้ยหอมชาแล้วคือกลิ่นมะลิมันแบบมันละมุนนะคะกำลังดีไม่หวานมากนะคะสูตรนี้ สวัสดีค่ะเน Oriental Coffee นะคะค่ะสำหรับคลิปวันนี้ค่ะนี่ก็จะมาแชร์เมนูวิธีการชงชาเขียวค่ะสำหรับคลิปวันนี้นะคะเนี่ยก็มาจากการตอบคำถามค่ะที่มีคำถามถามเข้ามานะคะว่าอยากจะได้วิธีการชงชาเขียวนะคะเดินมาต้มแล้วก็เอาแบบไม่ต้องแช่ชาคืออยากชงแบบแก้วต่อแก้วเพราะว่าอยากให้ลูกค้าเห็นความสดความใหม่ความแบบคือมีเวลาชงแก้วต่อแก้วว่างั้นนะคะค่ะทีนี้เนี่ยก็เลยว่าโอเคถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรามาแชร์ให้นะคะสำหรับวิธีการชงชาเขียวค่ะสำหรับคลิปวันนี้นะคะเนี่ยจะแชร์เป็นแบบสูตรแก้วสิบหกออนก่อนเลยนะคะสำหรับแก้วสิบหกออนค่ะเราจะมาใช้เป็นหม้อต้ม moka pot รุ่นสาม cup แบบนี้นะคะ พอเราใช้หม้อต้ม moka pot สาม cup ค่ะเราก็จะมีชาเขียวชาเขียววันนี้เนี่ยใช้เป็นชาไต้หวันของ Oriental Coffee เรานะคะก็เป็นชาเขียวที่มีความหอมกลิ่นมะลิเบาๆเพราะว่าเรามีการ blend ดอกมะลิแห้งเข้าไปด้วยเพราะฉะนั้นก็คือจะมีกลิ่นมะลิแบบนุ่มนวลนุ่มนวลอย่างนั้นค่ะคือถ้าใครที่ไม่ชอบแบบความกลิ่นมะลิก็อาจจะไม่ได้เหมาะกับตัวนี้นะคะแต่ว่าอันนี้ส่วนมากเนี่ยร้านทั่วๆไปก็น่าจะชอบเนาะเดี๋ยวนี้ก็จะเป็นชาที่มีกลิ่นมะลิแบบนี้นะคะทีนี้เดี๋ยวเราจะมาชงเป็นแบบน้ำชาแก้วต่อแก้วกันแล้วก็ทำเป็นสูตรค่ะเดี๋ยวนี้แน่ทำเป็นแบบเหมือนสูตรชาคือชาเขียวเดี๋ยวนี้มันก็จะมีคนสั่งเป็นแบบชาเขียวที่แบบไม่ใส่นมเนาะหรือเราก็เรียกชาดำเย็นนั่นแหละแต่ว่าเป็นชาเขียวดำเย็นนะคะแล้วก็ชาเขียวมะนาวแล้วก็ชาเขียวนมค่ะค่ะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรามาชงสามสูตรกันนะคะวันนี้ค่ะเราก็มาเริ่มต้นทำน้ำชากันก่อนเลยดีกว่านะคะ สำหรับวิธีการทำน้ำชาวันนี้นะคะเราก็ใช้เป็นหม้อต้มสาม cup เนี่ยค่ะเนี่ยจะใส่น้ำร้อนในแต่ละสูตรนะคะก็คืออยู่ที่ห้าออนค่ะแก้วสิบหกออนเราใช้น้ำร้อนที่ห้าออนนะคะอันนี้ก็เทเลยนะคะน้ำร้อนห้าออน เพราะฉะนั้นเราจะตวงน้ำร้อนตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะคะว่าเราต้องการน้ำชาที่เท่าไหร่นะคะตวงน้ำร้อนเท่านั้นไปก่อนเลยค่ะ ส่วนมากก็คือเคล็ดลับง่ายๆคือเผื่อไว้หนึ่งออนนะคะในการที่ตัวน้ำน้ำร้อนเนี่ยเขาจะต้องผ่านชาเกิดการสกัดชาชาดูดซับน้ำเข้าไปแบบนั้นค่ะอ่ะทีนี้นะคะเราก็จะมาใส่ ตัวชาลงไปค่ะในบาสเกตอันนี้นะคะเนี่ยก็จะใส่ชานะคะสำหรับชาเขียวค่ะเราจะใส่มาแค่ประมาณอันนี้ประมาณหนึ่งช้อนนะคะพูดเล็กน้อยแค่นี้ค่ะอยู่ที่ประมาณสักแปดกรัมนะคะไม่ต้องถึงสิบนะเพราะว่าชาเขียวของเราเนี่ยจะเข้มข้นจะเข้มมากๆค่ะถ้าใส่เท่าชาไทยเนี่ยคือถ้าดูสูตรชาไทยที่เนี่ยเคยแชร์ไปอะค่ะอันนั้นเนี่ยเดี๋ยวชาเขียวก็จะเข้มเกินไปนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยใส่แค่ประมาณสักแปดกรัมเท่านั้นค่ะเสร็จแล้วเราจะโรยน้ำร้อนนะคะลงไปบนชาค่ะ การโรยน้ำร้อนก็คือเป็นการที่ให้ชาเขาบลอสซัมนะคะ หรือว่าให้เขาพองขึ้นมาเกิดการสกัดรอบนึงก่อนขึ้นมาค่ะ ทีนี้เนี่ยหลายๆคนก็บอกว่ากังวลมากเลยในเรื่องของผงชานะคะ เนี่ยก็เลยจะมีตัวช่วยค่ะ ก็คือจะเป็นกระดาษกรองนะคะอ่าอันนี้นะคะเราก็จะมีกระดาษกรองค่ะ ซึ่งกระดาษกรองอันนี้เวลาที่เราใส่นะคะ เราก็แนะนำว่าให้จุ่มน้ำนิดนึงก่อนนะคะอ่านี่ก็จุ่มน้ำนะคะ จุ่มน้ำ อ่ะกระดาษกรองนะคะ เราก็คือจะมีการมาจุ่มน้ำก่อนนะคะ ที่เราต้องจุ่มน้ำก่อนเพราะอะไรก็เพราะว่า เพื่อเป็นการป้องกันเวลาที่ชาสกัดอะค่ะ ตัวกระดาษเนี่ยจะได้ไม่ไปดูดซึมดูดซับตัวน้ำชาของเราสารชาของเรานะคะ หรือกาแฟก็แล้วแต่ค่ะ เป็นการที่มันจะเป็นวิธีการเดียวเหมือนกับการเวลาที่เราดริปกาแฟนะคะ เราก็จะต้องโรยน้ำที่กระดาษกรองก่อนเพื่อที่ว่ากระดาษจะได้ไม่ไปดูดซับพวกสารกาแฟของเรานะคะทำให้เราได้ความไม่เข้มข้น เพราะฉะนั้นค่ะนี่เราก็จะต้องมีการจุ่มน้ำก่อนค่ะ แล้วเราก็จะมาแปะเอาไว้นะคะ นี่แปะไว้แบบนี้เลยค่ะ แปะข้างบนตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ปิดเลยค่ะ ปิดแล้วเราก็ตั้งเตาได้เลยนะคะ เสียงน้ำชาเรากำลังมานะคะ มาแล้วค่ะ อ่ะโอเคเราก็จะเห็นนะคะ น้ำชาพอน้ำชาไหลออกมาเราก็เบาไฟได้เลยค่ะ สีเขียวสวยเลยนะคะ อ่า นี่ เรียบร้อยค่ะ หอมกลิ่นมะลิมากๆเลยอ่ะ นี่ถ้าอยู่แบบว่าถ้าสามารถกลิ่นสามารถทะลุจอได้นะคะ จะได้กลิ่นแบบกลิ่นหอมชาแล้วก็มีความหอมแบบหอมมะลิแห้งเลยอ่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเน่จะมาเทน้ำชานะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราได้น้ำชาที่เท่าไหร่นะ เห็นไหมคะ เราจะได้ที่ประมาณสี่ออนเลยค่ะ เห็นไหมคะ เพราะว่าเราตวงมาตั้งแต่ตอนเราเริ่มต้นค่ะสำหรับชาเขียวดำเย็นค่ะ นี่จะใส่น้ำเชื่อมนะคะ เก้าสิบหกออนเนี่ย สูตรปกติ เราจะใส่ที่หนึ่งออนนะคะ น้ำเชื่อมมิตรผลธรรมดานี่แหละค่ะ แต่ว่าถ้าใครอยากได้หวานมากหวานน้อยก็ปรับสูตรกันเอาได้เลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ หนึ่งออนเนี่ยก็จะใส่ลงมาในถ้วยนี้นะ พอเราใส่เสร็จแล้วค่ะ เราก็จะมาตามด้วยน้ำเปล่านะคะ น้ำเปล่าเนี่ยเนี่ยเติมให้ครบหกออนค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราใส่น้ำเชื่อมมากหรือน้อยก็แล้วแต่ค่ะ น้ำเปล่าเราจะจบท้ายที่หกออนนะคะ นี่เก้าสิบหกออน คนให้น้ำเชื่อมละลายค่ะ แล้วเราก็น้ำแข็งนะคะ เต็มแก้วค่ะ แล้วก็เท สีเขียวสวยเลยเนาะ อ่า คนนะคะ สังเกตว่าเนี่ยต้องใส่น้ำแข็งเต็มแก้วนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะน้ำชาเรายังร้อนยังอุ่นอยู่ค่ะ ถ้าน้ำแข็งเราใส่น้อยๆเนี่ย เดี๋ยวน้ำแข็งเราพอเราคนเนี่ยค่ะ ไอ้เจ้าน้ำแข็งไปโดนน้ำชาละลายหมดนะคะ จะกลายเป็นน้ำชาเราจืดทันทีนะ เพราะฉะนั้นใส่ให้เต็มแก้ว แล้วเราก็ใส่น้ำแข็ง เห็นไหมคะ ปิดฝาขายได้แล้ว โอเค ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาทำเป็นแบบชาเขียวมะนาวกันบ้างค่ะ เดี๋ยวเน่ไปทำน้ำชาก่อน แต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาลองเปิดฝาดูนะ ร้อนนะคะ จับอะไรต้องมีผ้านะ เราจะมาดูหม้อต้มเราค่ะ อ่า เดี๋ยวมาดูนะ เดี๋ยวเน่จะมาเปิดให้ดู นี่ กระดาษกรองออก เราจะเห็นว่าชาเขียวเนี่ยค่ะเขาเกิดการพองเห็นไหมคะ เต็มแน่นเลยนะ เพราะฉะนั้นนะคะไม่ต้องห่วงนะคะว่าแบบเอ้ยทำไมเราใส่ชาไม่เต็มนะคะ จริงๆแล้วอะค่ะไม่ต้องเต็มก็ได้เพราะถ้าเต็มเนี่ยเดี๋ยวชามันบาน เวลามันบานมันไม่เหมือนกาแฟมันบานมากกว่านะคะ เพราะฉะนั้นมันจะทำให้ชาเราเนี่ยค่ะ ก็คือจะคือน้ำมันจะไม่ออกเนาะมันจะดันไม่ค่อยออกนะคะ นั่นเป็นอีกหนึ่งสาเหตุว่าทำไมเราบอกเอ้ยทำไมน้ำไม่ออกสักทีนี่เราใส่ชาเต็มไปอะค่ะ น้ำมันไม่ค่อยออกเพราะว่าชามันพองเต็มไปหมดเลยนะ มันแน่นจัด อันเนี้ยเห็นไหมขนาดนี้ใส่ไม่เต็มเนาะมันออกมาพองเต็มเลยนะคะ แล้วอันนี้ก็คือจะเป็นกระดาษกรองนะคะ ที่เรากรองไว้กันเศษพวกผงเล็กๆอะค่ะลอยขึ้นไปนะคะ โอเคอ่ะถ้างั้นเดี๋ยวนี้ไปทำความสะอาดก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะได้มาทำเมนูต่อไป ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาทำชาเขียวมะนาวกันค่ะ ชาเขียวมะนาวก็เหมือนเดิมค่ะ เราจะเหมือนชาเขียวดำเย็นนี่แหละค่ะ แต่เรามาเพิ่มน้ำมะนาวนะคะ ทีนี้เราก็มาทำชาเขียวดำเย็นกันก่อนเลยค่ะ เหมือนเดิมอีกแล้วค่ะ ก็คือพอลูกค้าสั่งชาเขียวมะนาวนะคะ น้ำค่ะ ใส่มาเลยนะคะหกออนค่ะ เอ้ยห้าออน พูดผิดห้าออนนะคะ ผิดสูตรผิดสูตร อ่า นี่ห้าออนนะคะ แล้วก็ใส่มาเลยนะคะ หรือประมาณใต้วาล์วนั่นเองค่ะ เสร็จแล้วก็ตามด้วยชาเขียวค่ะ เหมือนเดิมค่ะ ก็คือแค่พูนเล็กน้อยนะคะ ไม่ต้องพูนเยอะมากนี่นะคะ นี่พูนเล็กน้อยใส่ไป แล้วก็โรยน้ำให้ชาบลอสซัม อ่า โรยน้ำ โรยให้ทั่วๆ เขาจะได้สกัดได้ทั่วๆนะคะ เสร็จแล้วก็ตามด้วยตัวกระดาษกรองนะคะ วันนี้เนี่ยทำเป็นคลิปแบบเราใช้กระดาษกรอง เพราะว่าหลายๆท่านก็ไม่อยากได้ที่แบบว่ามีผงชานะคะ ติดมาแล้วก็ใช้กระดาษกรองนะคะ อ่า แล้วก็ปิดตูดค่ะ นี่เห็นไหมคะ ปิดตูดเสร็จแล้วเราก็ จริงๆเราจะวางไปบนชาเลยก็ได้นะคะ แล้วแต่สะดวกเลยนะคะ แล้วแต่วิธีของแต่ละท่านเลยนะคะ อ่ะ มา ไป อย่าลืมนะคะ เปิดเตาไฟรอได้เลยค่ะ พอลูกค้าสั่งชาเขียวมะนาว อ่า เปิดไฟรอค่ะ น้ำก็ร้อน เตาก็ร้อนนะคะ เดี๋ยวแป๊บเดียวเดี๋ยวชาก็มาละ ทีนี้เรามาทำส่วนผสมรอได้เลยค่ะ เหมือนชาดำเย็นเนาะ เหมือนชาเขียวดำเย็น น้ำเชื่อมนะคะ หนึ่งออน สูตรแก้ว สิบหก ออนนะคะ เนี่ยก็มาเทรอไว้เลย เห็นไหม พออันนี้เป็นวิธีการแบบพอลูกค้าสั่งนะคะ เราอยู่ที่ร้านจริงๆ เทรอได้เลยค่ะ หวานมากหวานน้อยเทรอได้เลยนะคะ อ่า เห็นไหม แป๊บเดียวค่ะ น้ำชาเขียวมาละ แป๊บเดียวจริงๆ ยังไม่ทันทำอะไรเลย อ่ะ มาแล้วนะคะ เราก็เบาไฟได้เลย เสร็จแล้วนะคะ ก็เทน้ำชาที่ได้ค่ะ ลงไปบนน้ำเชื่อมได้เลยค่ะ อันนี้น้ำชาเราร้อนเนาะ อืม เสร็จแล้วเราก็เติมน้ำเปล่านะคะ ให้ครบหกออนค่ะ เห็นไหม จะเป็นขั้นตอนเดียวกับการทำชาเขียวดำเย็นเลยนะคะ ให้ครบหกออน มันก็จะง่ายๆแบบนี้แหละ แล้วเราก็คนให้เข้ากันค่ะ พอเป็นชาเขียวมะนาว เราจะใส่น้ำมะนาวนะคะ นี่ก็จะมีน้ำมะนาวค่ะ ที่เรามีน้ำมะนาวของเราอยู่ในร้านนี่แหละ เราจะใส่น้ำมะนาวแค่ครึ่งออนนะคะนี่จะใส่น้ำมะนาวลงมาในแก้วนี้นะคะ เราจะไม่ผสมลงไปในแก้วนี้นะคะ ก็คือสำหรับบางท่านที่ไม่ได้ดูคลิปที่ผ่านมาค่ะ เดี๋ยวนี้ขออนุญาตพูดซ้ำอีกทีนะคะ ก็คือว่าเราจะไม่ผสมน้ำมะนาวลงมาในนี้ เพราะเดี๋ยวทำให้แก้วเราอ่ะเปื้อนน้ำมะนาวได้แล้วเราอะค่ะส่วนมากแล้ว moka pot ร้าน moka pot เนี่ยส่วนมากก็คือเราจะอยู่เป็นร้าน outdoor ใช่ไหมคะ ก็คือขายนอกสถานที่อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งอาจจะไม่ได้สะดวกในการล้างแก้วแบบโหเดี๋ยวสั่งชาเขียวเดี๋ยวสั่งชามะนาวเดี๋ยวสั่งชาเย็นชานมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็จะทำให้เราล้างแก้วบ่อยๆ เพราะฉะนั้นค่ะ เราจะเก็บแก้วนี้ไว้สำหรับใส่น้ำชาที่สะอาดสะอาดหรือเต็มที่ก็คือใส่น้ำเชื่อมได้อย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ เราก็เลยจะต้องมาใส่น้ำมะนาวลงในแก้วของลูกค้าเลย เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวแก้วนี้จะเปื้อนน้ำมะนาวนะคะสำหรับสูตรนี้เนี่ยจะใส่น้ำมะนาวลงมาที่ครึ่งออนหรือ สิบห้ามิลลิลิตร ก็คือ สอง ปั๊มนี้นะคะ อันนี้เป็นปั๊ม เจ็ดจุดห้า มิลลิลิตร นะคะ ก็คือ สอง ปั๊มค่ะนะ กดเลย หนึ่ง สอง แบบนี้ค่ะ นี่นะ พอเสร็จแล้วเราก็ค่อยมาเอาชาเขียวดำเย็นที่เราทำไว้เนี่ยค่ะ เทลงไป ตอนนี้เขาก็จะลงไปผสมเป็นชาเขียวมะนาวไปเรียบร้อยแล้วแบบนี้เลย ง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วเราก็ใส่น้ำแข็งเต็มแก้ว เหมือนเดิมนะคะ ต้องใส่น้ำแข็งเต็มแก้ว แล้วก็คนนะ ไม่งั้นแล้วน้ำชาเราร้อน น้ำแข็งเราจะละลาย สู้น้ำชาไม่ไหวนะคะ จะทำให้ชาเราจืดได้ค่ะ อ่า นี่เรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้เราก็ได้มาเป็นชาเขียวมะนาวเรียบร้อยแล้วแบบง่ายๆเลยนะคะอ่ะต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาทำเป็นชาเขียวนมเย็นกันบ้างค่ะสำหรับชาเขียวเย็นนะคะ ที่เป็นชาเขียวนมเนี่ย ก็เหมือนเดิมค่ะ น้ำชาเราทำเหมือนเดิมทุกสูตรเลยนะคะสำหรับแก้ว สิบหก ออนซ์ น้ำ ห้า ออนซ์ อ่ะใส่เลยนะคะ น้ำร้อน ห้า ออนซ์ ใส่รอเลย เหมือนเดิมค่ะ นี่นะคะ ห้า ออนซ์ เราก็เทลงไปเลย เสร็จแล้วก็ชาเหมือนเดิมค่ะ ก็คือประมาณสัก แปด กรัมนะคะ พูนเล็กน้อย พอเราใช้ถ้วยช้อนตวงแบบนี้ค่ะ ก็คือมีความแบบพูนเล็กน้อย ใส่ไป แล้วก็โรย แล้วก็กระดาษกรองนะคะ จุ่มน้ำนิดหน่อย กระดาษกรองนะคะ จุ่มน้ำเล็กน้อยมาแล้วค่ะ แล้วเราก็มาแปะเลยค่ะ นี่นะคะ แปะ วาง รอ เตาไฟเปิดรอเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้ค่ะ พอเป็นสูตรชานมนะคะ เราก็สามารถที่จะมาเตรียมส่วนผสมได้เลยค่ะ พอลูกค้าสั่งเนี่ย เพราะว่าชาเนี่ยมันแป๊บเดียวค่ะ สกัดเร็วมากไม่เหมือนกาแฟนะคะ เราก็จะมาใส่นมผสมค่ะ อันนี้ชาเขียวนมเย็นเนาะเนี่ยใช้เป็นนมผสม ซี พี บี เอฟ ตัวนี้นะคะ ก็ ก็คือเป็นนมผสมสำเร็จรูปนั่นเองค่ะ ก็เรียกว่าผสมนมข้นหวานข้นจืดให้เราเรียบร้อยแล้ว แต่ถ้าใครไม่ได้ใช้ก็ใช้เป็นนมผสมที่ตัวเองใช้อยู่นั่นแหละนะคะ แต่ถ้าไม่ได้ผสมก็อ่ะเดี๋ยวนี้บอกสูตรให้ค่ะ อันนี้เราใช้หนึ่งออนครึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือนมข้นหวานที่หนึ่งออนค่ะ แล้วก็นมข้นจืดที่ครึ่งออนนะคะ ถ้าเราใช้แบบนี้ก็หนึ่งออนครึ่งเทเลยค่ะ ง่ายๆเลย เห็นไหมคะ แล้วเราก็รอได้เลยค่ะ เดี๋ยวน้ำชาก็มาละ อย่างที่บอกนะคะว่าเราจะไม่ผสมนมผสมในในแก้วที่เราตวงน้ำชานะคะ เพราะฉะนั้นก็คือเรามาเทใส่แก้วไว้แบบนี้เลยอ่ะน้ำชามาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็รอได้เลยค่ะ อ่าเรียบร้อยนะคะ หมดแล้วเราก็เอาน้ำชาเนี่ยค่ะ มาเทลงไปบนนมได้เลยค่ะ เพราะว่านมผสมเราส่วนมากก็จะแช่เย็นกันอยู่ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นพอน้ำชาที่ร้อนๆเทลงไปเนี่ยค่ะ มันก็จะทำให้ความร้อนของชาเนี่ยมันก็คือเบาลงไปเลยนะ อ่ะเรียบร้อยเราก็มาคนค่ะ ให้เข้ากัน คนเสร็จแล้วก็ใส่น้ำแข็งเต็มแก้วนี่นะคะ เต็มแก้วเลย แล้วเราก็คน น้ำแข็งเพิ่มเต็มแก้ว แล้วก็ตามด้วยนมสดท็อปหน้าให้เต็มนะคะ เท่านั้นเอง เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วก็ได้เป็นชานมมันๆเข้มข้น โอเค เรียบร้อยค่ะสำหรับสามน้ำชานะคะ เมนูชาเขียวค่ะ ที่เราชงมาจาก moka pot ค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันดีกว่านะคะ ว่าแต่ละสูตรแต่ละแก้วเนี่ยเป็นยังไงบ้าง มาชิมกัน เดี๋ยวเราเริ่มต้นชิมแก้วแรกกันเลยนะคะ เป็นชาเขียวดำเย็นค่ะ อุ้ยดีอะ คือจะบอกว่าเนี้ยหอมชาแล้วคือกลิ่นมะลิมันแบบมันละมุนนะคะ แล้วก็เป็นชาหวานๆหอมๆเข้มๆเลยนะคะวันนี้แบบเว้ยอร่อยอร่อย เฮ้ยเป็นชาธรรมดาเนี่ยไม่ค่อยทานนะคะ เมนูเนี้ยคือปกติไม่ค่อยใช่สายชาค่ะ แต่นี้ถือว่าแบบเออถ้าเราได้ดื่มชาแบบนี้สบายมากเลยอ่ะ อร่อยเลยอ่ะ ร้านนี้ต้องกลับมาแน่นอน อ่ะทีนี้นะคะ ชามะนาว อืม หวานเปรี้ยวกำลังดีไม่หวานมากนะคะ สูตรนี้ แล้วก็มีความเปรี้ยวที่สำคัญค่ะ คือความชาไม่ได้โดนแบบโดนหักกลบลบไปเลยนะคะ ก็คือยังมีความมีแบบมีชาที่หอมมะลิเบาๆ แล้วก็แบบมีเรียกว่า body ของชาค่ะ คือที่มันทิ้งอยู่ในปากเราเนี่ยให้เรารู้สึกว่าเนี่ยมีความรู้สึกชามะลิอะอยู่แบบเต็มปากเลยเออ อ่ะทีนี้มา ชานมกันบ้าง เดี๋ยวหก อืม อืม อันนี้ต้องบอกว่า ไม่ค่อยหวานเท่าไหร่ น่าจะด้วยความที่ว่าชาเขาเข้มอะค่ะ พอเราใส่นมผสมแค่นี้เลยอาจจะหวานเบาๆเท่านั้นเองนะคะ ก็ไปลองเพิ่มนมผสมกันได้เนี่ยว่าเพิ่มนมผสมอีกสักครึ่งออนน่าจะอร่อย อืม สำหรับเมนูทำขายนะ แต่ถ้าคนชอบหวานน้อยอันนี้คือใช้ได้เลยสำหรับนี่คือแบบถือว่าไม่หวานมากใช้ได้ใช้ได้ แต่ถ้าเป็นทำขายอะค่ะ อันนี้อาจจะหวานน้อยไป ให้ลองเพิ่มนมผสมกันนิดนึงนะคะอ่ะ โอเค เน่มาแชร์ให้นะคะสำหรับสูตรวิธีการทำชาเขียวเย็นค่ะ โดยใช้หม้อต้ม moka pot นี่แหละสูตรแก้วสิบหกออนซ์นะคะ แล้วเราก็ทำกันทีละแก้วทีละแก้วเลยว่างั้นเรียกว่าได้ชาสดชาใหม่กันทุกแก้วเลย เพราะว่าเราอยากจะให้ลูกค้ามีความแบบเห็นเนาะว่าแบบอ่าเราทำชาใหม่ๆให้ดูเลยนะคะแบบนี้นะคะ ก็ตาม follow สูตรแบบนี้ได้เลยค่ะเน่มาแชร์ให้เป็นสามชานะคะ ชาเขียวดำเย็นชาเขียวมะนาวแล้วก็ชาเขียวนมเย็นค่ะ ไปลองทำตามกันดูได้เลยนะคะ แล้วก็ถ้าทำแล้วชอบไม่ชอบมาคอมเมนต์บอกกันด้วยนะคะ อยากจะให้เน่มาแชร์ความรู้เรื่องอะไร เมนูแบบไหนก็บอกมาค่ะ เดี๋ยวเน่จะหาความรู้ดีๆ แล้วก็เมนูอร่อยๆมาแชร์ให้นะคะ เรื่อยๆเลยค่ะ ชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เน่แล้วก็ทีมงาน Oriental Coffee ด้วยนะคะ กดติดตาม Subscribe Oriental Coffee Channel ค่ะ กดกระดิ่งกันด้วยจะได้ไม่พลาดเวลาที่เน่มีคลิปดีๆแบบนี้มาอีกนะคะสำหรับวันนี้ค่ะกับวิธีการทำชาเขียวด้วยหม้อต้ม moka pot ง่ายมากๆเลยค่ะ แล้วก็แน่นอนค่ะเราได้ชาที่รสชาติคงที่ทุกแก้วทุกแก้วด้วยนะคะ กับสามสูตรสามเมนูค่ะ ชาเขียวดำเย็น ชาเขียวมะนาว แล้วก็ชาเขียวนมเย็นค่ะ ขอบคุณมากๆที่ติดตามกันค่ะ ขอบคุณค่ะ